ศุกร์นี้นัดปาร์ตี้ส้มตำกันสักหน่อย
โอ้ยส้มตำของชอบเลย
tqm พากินวันนี้จะพามาโซยของแซ่บที่ใบมะกอ ตามกันมาเลยค่ะ ร้านส้มตำสายชิลที่มีดนตรีสดให้ฟัง มองเพลินกว่าวิวก็คงจะเป็นนักร้องนี่แหละค่ะ
นักร้องที่กินได้ไหมนักร้องทีนึง
เอา เมนูแรกเลยนะคะ ขอเสนอเป็นปีกไก่ทอดกรอบๆเมี่ยงปลาทู ผักเครื่องเคียงนี่คือเยอะแน่นจนจกกันไม่ถูกเลยค่ะ ส้มตำทอดอันนี้ก็เลิศ ทีเด็ดอยู่นี่เลยตำหลวงพระบาง
ของโปรดดิฉันเลย
ให้คุณแม่เปิดด้วยคำโตๆ อร่อยจนต้องยกนิ้ว อันนี้ดูแปลกนะตำอะโวคาโดดูเหมือนไม่เข้ากัน แต่ก็เข้ากันได้ดีสุดๆตามมาด้วยอ่อมไก่ร้อนๆ
อร่อยจนต้องส่ายหัว
ส่งให้ประธานสาขาตัดสิน คำแรกถึงกระตาเหลือกเลยค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะมันร้อนจนลวกปาก
ส่วนเด็กคนนี้โซยไก่ไม่แบ่งใครเลยจ้า มีของคาวก็ต้องมีของหวานค่ะ ไอติมหลากหลายรสชาติให้เลือก
โอ้ไอติมเต็มตู้เลย
พิกัดตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้านจะอยู่เยื้องๆกับมิตซูกาญจนบุรีค่ะ เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืน เด็ดจริงๆ ต้องตามมากินกันนะคะ